ไป ไกล ไปสุดขอบฟ้าก็ไม่รู้ ว่าเวลา มันจะช่วยไหมก็มันรักเธอมากเกินจะตัดใจอยากจะขอ ให้ใครปลุกฉันจากฝันร้าย ความเป็นจริงก็เพราะฉันเองที่ไม่อยากฝืนแต่ยังรัก อยากจะเท ไป ไปสุดขอบฟ้าก็ไม่รู้ ว่าเวลามันจะช่วยไหมก็มันรักเธอมากเกินจะตัดใจอยากจะขอ ให้ใครปลุกฉันจากฝันร้ายที่
งานของบริษัทนะครับก็ต้องฝากน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวงโอเย่คริสอินวิสโกไอพิสุทธิ์แล้วก็ซันเหมาเนี่ยนะครับเฮ้ยเนี่ย full team ไอ้นี่มันเปลี่ยนชื่อวงบ่อย
แล้วก็อามาริน
แล้วก็อามารินอีกท่านหนึ่งนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีศิลปินอื่นๆมาร่วม คณะกับเราเยอะทีเดียวนะครับขอฝากน้องๆไว้ด้วยนะฮะทั้งหมดเลยแล้วก็ติดตามการได้ที่ Facebook ของผมเองนะฮะเสก โลโซ Facebook อันนั้นก็อันหนึ่งช่องทางแล้วก็ ตอนนี้เดินสายเรียกว่าโปรโมทอย่างเต็มที่ก็จะได้พบทุกท่านทุกวงเนี่ยตามสื่อต่างๆ
วันนี้จะมีเรา เราและนาย จงจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตายตลอดไป Yes Record Yes Record Yes Record.
ขอบคุณครับ